<laughs>
หัวเราะแบบเย้ยหยัน <laughs> ต้องบอกเดี๋ยวก่อนคุณไตรภพจะมาไขน็อตโชว์เลยฮะ
ไม่ใช่แต่น็อตนี่อย่างเดียวนะครับมีกระเบื้องด้วย
โอ้จะมาปูกระเบื้องโชว์อาเจกที่บ้านผมก็ทำได้ฮะ
ไม่ใช่เราไม่ได้มาปูกระเบื้องแล้วก็ไม่ได้มาขันน็อตโชว์แต่ว่าน็อตนี้แล้วก็กระเบื้องนี่ใช้ในการเล่นดนตรีได้นะครับถ้าคุณสมพลไม่เชื่อและไม่เคยเห็นพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยดีกว่า
จริงเหรอครับ
ท่านรักในเสียงดนตรีท่านสามารถใช้น็อตนี่ใช้กระเบื้องทำเป็นเสียงดนตรีได้อย่างไพเราะขอเชิญพบกับอาจารย์วิจิตร
งั้นอยากดูครับ
ไฝศิริครับ
ครับ
เยี่ยมมากครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณมากเห็นไหมคุณสมพลบอกแล้วว่าไม่ได้มาปูอะไรโชว์
เยี่ยมมากไม่น่าเชื่อนะครับ นี่กระเบื้องนะครับอาจารย์โอ
นี่กระเบื้องครับ
กระเบื้อง้ปูพื้นธรรมดานี่ฮะ
อาจารย์ทำไมถึงเล่นได้มีใครสอนไหมครับ
อันนี้มันเป็น โดยปกตินิสัยแล้วชอบนะชอบดนตรีชอบโดยเฉพาะดนตรีไทยนี่ชอบมาก
ครับ
อ๋อแล้วก็ชอบกระเบื้องด้วยไหมครับ
ชอบกระเบื้องกระเบื้องก็ชอบ
อ๋อไม่งั้นคงไม่เอากระเบื้องไหมเห็นอาจารย์ไปบ้านใครถืออย่างนี้ตีตะเบื้องกระเบื้องไม่ใช่ตะเบื้องกระเบื้อง
ไม่ใช่กระเบื้องอย่างนี้จริงๆก่อนนะครับอาจารย์วิจิตรทำอะไรครับตอนนี้งานประจำจริงๆ
ก็อยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
อยู่จังหวัดเพชรบุรีนี่เองนะครับแล้วก็ผมถามนิดหนึ่งก่อนเอาเป็นเรื่องน็อตก่อนเลยกันว่าอาจารย์ครับอีท่าไหนถึงได้คิดว่าน็อตนี่มาทำเป็นเสียงดนตรีได้
ความจริงน็อตมันเป็นอุปกรณ์ของ ไฟฟ้านะซึ่งโดยมากจะติดอยู่ตามยอดเสาเนี่ยตามตัวเสา
ใช่ครับ ใช่
มันมีนะเวลาเขาจะเบิกพัสดุมาโดย เบิกน็อตมาเนี่ยเขาจะใส่กระสอบ
ฮะ อ่าฮะ
ครับ พนักงานเอากระสอบมาเทพอมาเทนี่มันจะเสียงมันกลิ้งกังกลิ้งลังคือมันกระทบกันนะเสียงก็กระทบกันกลิ้งกังกลิ้งลังแวบขึ้นมาในสมอง
อ๋อ นี่แว็บที่หนึ่งก็เลยรู้ว่าน็อตนี่เอามาเล่นเป็นดนตรีได้
ครับ
มันจะเป็น
แว็บที่หนึ่ง แล้วนี่กระเบื้องฮะอาจารย์
แล้วที่ นั่นน่ะสิครับมาได้ยังไงครับ
กระเบื้องนี่มัน เอาไปทำในครัวปูพื้นครัว
ครับ
อ่าฮะ
ทีนี้ วันนั้นไอ้ช่างที่เขาทำเนี่ยมันเขาบอกว่าโอ้โหมันตัดยากมากคือมันเป็นเศษนี่ตัดใช่ไหมมันตัดยากมากมันแข็ง
ฮะฮะ ฮะ
แข็งเขาก็เคาะให้ดูกิ้ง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 แวบขึ้นมาในสมองอีกแล้ว
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นดนตรีได้นี่
อ่า
โอ้โห
ฮะ แต่ว่านี่คือเรียกว่าสิ่งที่ว่าคนมีใจรักดนตรีแล้วพอแวบโน่นแวบนี่ก็เลยเป็นดนตรีขึ้นมาอาจารย์ลองเคาะน็อตให้ดูอีกนิดนึงครับเมื่อกี้เราอาจจะยังดูไม่ทันว่านี่จริงๆแล้วต้องใช้ตัวเขาเรียกอะไรนี่ตัวเขี้ยวมัน
สร้างสรรค์ได้
อันนี้มันเป็นหัวน็อตเนี่ยใส่
หัวน็อตอ่าฮะ
ในตะกรูนี่นะเอาใส่ตรงนิ้วตรงนี้แล้วก็เคาะ
ฮะ เอาใส่นิ้ว แต่ที่พอใส่2นิ้วเข้าไปมันก็จะเป็นนี่ดูนะฮะ ใส่2นิ้วนะที่นิ้วชี้เนี่ยนะทั้ง2นิ้วนะฮะแม่เก่งจริง
โอ้โห โอ้โหเยี่ยมจริง
เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงส่วนกระเบื้องนี่ก็เหมือนกันนะครับต้องตั้งอยู่บนรางโฟมนี้เพื่อให้เป็นเสียงกังวาน
เสียงกล้องฮะ
เสียงจะได้กังวานนะครับรางนี้ก็ทำเองนะครับแล้วกระเบื้องนี้ต้องเลือกด้วยไหมครับว่ายี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหน
อ๋อคงไม่ต้องเลือกนะฮะเอาเสียงอย่างเดียว เสียงอย่างเดียว
คุณสมพล พอใช้ได้
อะไรอะครับ
ฮะ
เป็นเหมือนกันฮะ
คุณไตรภพทำอะไรครับ
เป็น โธ่คุณสมพลลองสิ
ทุบแตกเลยด้วยครับ
ไม่ต้อง โธ่คุณสมพลนี่
มันเขี้ยวครับ
มาจริงๆเลยนะครับแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้มีเฉพาะ2อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าที่เห็นอยู่ข้างๆนี่คุณสมพลกระดิ่งรถจักรยาน
อ๋อ ผมนึกว่าอาจารย์จะมาขายยาคูนะฮะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
โอ้ต้องทำเป็น
ต้องให้อาจารย์ทางด้านนี้ผม
เพลงด้วยเหรอครับ
ยกมาทางด้านนี้นี่คุณดูคุณสมพลมาดูตรงนี้ กระดิ่งรถจักรยานที่เราขับขี่กันอยู่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนี่ก็คงจะมีกระดิ่งใช่ไหมครับที่ว่าเราจะไปไหนก็ต้อง แล้วแต่อาจารย์ก็ไปเห็นมาอีกอันนี้ไปเห็นมาได้ยังไงฮะอาจารย์
อันนี้ก็จากการสังเกตนะว่ากระดิ่งนี่มีหลายชนิด
ครับ ฮะ
เสียงกลิ้งกังกลิ้งกังเวลาเด็กเขาดีดกันนะเราก็แวบในสมองอีก
อ่าฮะ แวบอีกแล้ว
นะแวบอีกแล้ว
อาจารย์แวบบ่อยมากเลยคุณสมพลฮะฮะ
ฮะแวบ ขนาดนะไม่ใช่กระดิ่งอย่างเดียว
นะ นะ
ล้อจักรยานนะฮะล้อลวดจักรยานที่เป็นซี่ๆ
ฮะ อ่า
ผมยังมาเคยตีเป็นเพลง
แหมวันนี้ผมแวบมาด้วยอย่างหนึ่งด้วยเลยอาจารย์เคยแวบเรื่องล้อแม็กมั้งไหมฮะ
มันซีกน้อยไปฮะ
ต้อง อันนั้นต้องขัดถึงจะแวบ
และอาจารย์ก็ไปแวบตรงนี้มาได้แล้วก็เอาเรียกว่ากลิ่งจักรยานในยี่ห้อต่างๆและในเสียงความทุ้มแตกต่างกันแหลมแตกต่างกันเป็นเพลงอาจารย์เล่นให้ดูนิดได้ไหมผมจับให้นิดหนึ่ง
ลองเพลงเขมรสยบ
ต้องจับไหม เขามีโอ้เยี่ยมมากเมสไซโยกนะอาจารย์จับเลยฮะ
เป็นกระดิ่ง
โอ้โห
เยี่ยมมาก
เยี่ยมจริงๆครับอาจารย์ครับ ยอดเยี่ยมมากจริงนะครับและนี่ก็คือความสามารถของผู้ร่วมรายการเราที่วันนี้กรุณามาจากจังหวัดเพชรบุรีมาร่วมรายการกับเรานะครับอาจารย์วิจิตร ไฝศิริครับ
ครับ